เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญชวนร่วมประเพณีขึ้นเขาห่มพระพาท่องช่องกระจกเถลิงศกรับพร หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณหน้าศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์ ต่อด้วยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ อัญเชิญผืนผ้าเหลืองขึ้นสู่ยอดเขาช่องกระจกห่มพระเจดีย์เพื่อถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น กิจกรรมพิชิตเขาช่องกระจก ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองกับการไต่บันไดลิง เพื่อชมความมหัศจรรย์ของช่องกระจก และท้าทายความกล้ากับสกายวอล์กที่แสนสวยงาม กิจกรรม แชะ แชร์ โชว์ รับรางวัล และรับกิตติบัตรผู้พิชิตเขาช่องกระจก สามร้อยเก้าสิบหก ขั้น และขอเชิญร่วมลงนามขอพรบนผืนผ้าเหลืองระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีอันทรงคุณค่า เพื่อสืบสานศรัทธาและเผยแพร่ความงดงามของวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไปในงานขึ้นเขาห่มพระพาท่องช่องกระจก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด